โอ๋ ภัคจีรา อดีตคุณนายสะใภ้ห้างทอง เปิดชีวิต โอ๋ ภัคจีรา อดีตนางร้ายเบอร์ต้น อยู่ห้องเช่าหลังคารั่ว แต่สู้ชีวิตจนเป็นคุณนายสะใภ้ห้างทอง อีกหนึ่งข่าวที่สร้างความตกใจให้กับหลายคน หลังนักแสดงและพิธีกรสาว โอ๋ ภัคจีรา ได้ออกมาประกาศลดสถานะกับสามี เฟียส มธุกร และก่อนหน้านี้เธอได้เปิดเผยเรื่องราวต่างๆ เล่าย้อนไปถึงชีวิตก่อนที่จะมีวันนี้ ต้องผ่านมรสุมมามากมายเลยทีเดียว เธอได้เล่าว่าตอนเด็กก็มีชีวิตปกติเหมือนกับเด็กทั่วไป แต่อยู่มาวันหนึ่ง ธุรกิจโรงงานล้มละลาย แต่เราก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว จนพ่อมาบอกว่าบ้านนี้ต้องขาย เราทั้งหมดต้องไปหาที่อยู่ใหม่ จากที่เคยอยู่บ้านหลังใหญ่เนื้อที่เป็นไร่ ก็ต้องมาอยู่บ้านหลังที่เล็กลง ข้างล่างเป็นที่ไว้เครื่องจักร และข้างบนเป็นที่อาศัยนอนของครอบครัว ตอนนั้นเราเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน แต่พ่อบอกว่าเราต้องอยู่ให้ได้ สิ่งที่เราเห็นในตอนนั้นคือพ่อจากที่เคยทำงานก็ตกงานไม่มีอาชีพ ในขณะที่แม่ก็เพิ่งคลอดน้องคนเล็กออกมา เหตุการณ์เหมือนในละครที่ของมีค่าที่สุดคือทีวีและตู้เย็น เวลาฝนตกน้ำก็รั่ว ทำให้เราคิดว่าเราต้องหาอะไรทำ เราจะต้องมีเงิน ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะอายุแค่ 15 ปีเอง หลังจากวันนั้นก็ตัดสินใจไปอาศัยอยู่กับป้า แต่ป้าก็ไม่ได้จะมีเงินเยอะแยะ ก็เลยคิดทำงานพิเศษ จะไปเป็นพนักงานขายในห้าง แต่ไปเห็นว่าเขามีการประกวด Miss Future Model Contest เลยตัดสินใจไปประกวด ซึ่งก็ชนะได้เงินหลักหมื่นและโทรศัพท์1เครื่อง ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นในการประกวด หลังจากที่ชนะมามันเหมือนกับเป็นดวง ซึ่งพี่อุ๊บวิริยะแนะนำให้เราไปประกวด Miss Motor Show เราก็ไปและก็ได้ตำแหน่ง ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนและทำให้เราได้เป็นดาราจนถึงทุกวันนี้ ตอนที่เข้าวงการแรกๆก็ยังไม่ค่อยมีเงิน ทำให้ต้องนั่งรถเมล์ต่อเรือเพื่อไปถ่ายละคร มีผลงานเรื่องแรกคือลูกผู้ชายหัวใจไม้ฉาก แต่หลังจากนั้นก็ผันตัวไปรับบทนางร้าย เพราะการเป็นนางเอกต้องเก็บตัวห้ามออกมาเจอผู้คน และยังต้องเรียนการแสดง แต่เธอไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะยังต้องเลี้ยงดูอีก3ชีวิตในครอบครัว ดังนั้นเธอจึงหันมารับบทนางร้ายนางอิจฉาแทน เธอได้บอกว่าตั้งแต่นั้นเธอก็รับบทนางร้ายก็มีงานเข้ามาไม่ขาดสาย บางช่วงมีงานละครออกอากาศทุกวัน และมดดำเล่าว่าสมัยก่อนเวลาโอไปถ่ายละคร มีหลายครั้งที่เธอต้องนั่งรอนักแสดงอื่นเป็นวันๆ แต่ก็ไม่ได้บ่นเพราะเธอมักบอกกับเขาเสมอว่า ไม่เป็นอะไร เพราะทุกวันนั้นมันคือกำไรชีวิต สิ่งที่เธอเจอมาตั้งแต่สมัยเด็กมันลำบากกว่าในตอนนี้เสียอีก นอกจากนี้สาวโอยังบอกอีกว่า เธอรู้สึกขอบคุณวงการบันเทิงมากๆ เพราะนอกจากจะมอบอาชีพและรายได้ให้กับครอบครัวของเธอแล้ว ก็ยังมอบประสบการณ์และบทเรียนต่างๆ ทั้งความคิดและการวางตัว จนทำให้เธอได้กลายเป็นเธออย่างในวันนี้ แต่ล่าสุดชีวิตรักก็ไม่สมหวังเมื่อจู่ๆโอออกมาประกาศกลางไอจีว่า ได้ยุติบทบาทสามีภรรยากับพี่เฟียสแล้ว